ต่อไปก็ขอเรียนเชิญ ญาติธรรมทุกที่ข้างใน
กฐินนะคะ กฐินวัดโนนขุมเงินนะคะ
ศาลาขาวนะคะณโรงฉัน
ครับในช่วง
เป็น
แห่งนี้
นี้
วัดป่านะคะ
ค่ะ
การถวายภัตตาหารพระคุณเจ้าก็
เป็น กฐินวันสุดท้ายของปีนี้นะคะ
เกือบจะเรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณแม่ก็มาวัดป่าโนนขุมเงินไกลๆนะคะมาดูบรรยากาศนะคะ
หลังจากที่ พระคุณเจ้าพิจารณาภัตตาหาร เสร็จเรียบร้อยก็จะได้กราบนิมนต์หลวงพ่อสำรวยนะครับ ซึ่งเป็น ประธานสงฆ์ในวันนี้นะครับ ท่านก็ได้ให้ความเมตตามาร่วมงานกับ พี่น้องญาติโยมทาง โนนขุมเงินนะครับ หลังจากเรียบร้อยนะครับ ก็จะได้กราบนิมนต์ท่านได้ ให้พรกับพี่น้องที่มาร่วมทำบุญในวันนี้ เห็นแล้วก็รู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่าตามปกติแล้ว ส่วนมากแล้วช่วงกฐินนี่จะเป็น ในหนึ่งเดือนนี้จะส่วนมากจะเลือกเอาวันหยุดนะครับ จะเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ แต่ว่าโนนขุมเงินของเราเอาวันสุดท้ายนะครับ คือ วันเพ็ญเดือน 12 นะครับ ซึ่งก็ขยับขยายไปอีกไม่ได้แล้วนะครับ วัดไหนที่มีกฐินในวันนี้ก็ถือว่าเป็นกองสุดท้ายของ
จ้ะ ข้างหน้าก็นั่งได้นะนั่งข้างหลังเหรอ
ปี 2568 นะครับ
ข้างหน้าต้องนั่งกับพื้นนั่งข้างหลัง
จากนั้นก็จะเป็นผ้าป่าธรรมดานะครับ
นี่นะมาเดี๋ยวมาถวาย
นั่งหลังเขานั่งพื้นนี่
ก็เห็นพี่น้องนะครับ พุทธศาสนิกชนของเราได้มาพร้อมเพรียงกัน มาก เหมือนกับมีงานในวันหยุดนะครับ แต่ว่าวันนี้ถือว่า เยอะลอยกระทงด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นประเพณีลอยกระทงประจำปี 2568 อันนี้ก็เป็นเทศกาลที่สำคัญอีกเทศกาลหนึ่งนะครับ
คุณแม่ขา เอาแม่ออกหน่อย
ครับรออีกสักครู่นะครับ ตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะครับ
ก็อยู่ได้
นั่นเด็กบ่เปิดเลยโบราณ
เพราะพวกเรา
พอ
ที่เพิ่นเด้
เราก็
ขายได้บ่ได้จักบาทก็อยาก
ไม่ใช่ก็ถือว่าเราคนโบสถ์
เอา400 สาธุ
ในพระพุทธศาสนา พระสงฆ์ก็อยู่ไม่ได้แล้วเราได้เห็น
ต้มในห้างเช่า
เป็นการกำลังใน
ต้มในห้างเช่า
ก้าวหน้า
ไอ้แค่เปิดร้านอ่ะ
หนูซื้อเลยค่ะ
เราจะได้ทำปัจจัย
ชื่อว่า
ซื้อร้าน
ซื้อของใคร
ของพระพุทธศาสนา
ของคำเมือง
ของคุณเมือง
นามสกุลคำเมือง
ต่างที่อยู่ในวัด
อ๋อ ของอันนั้น
แต่ละที่
เมียไอ้จัน
มันจะเกิดขึ้นเองได้หรือ
เมียไอ้จัน
ของสุภรัตน์คำเมือง
เรียนรู้ไม่ได้นะพวกเราทำบุญในวันนี้
สุพรรณได้ สุพรรณก็เจ้าของไปไทยเรา
ที่มา
ไปไทยเราสมัยที่อยู่ในหัน
ตาม ที่เราได้นั่งทำก็เป็นประโยชน์
บ่ ของมัน
เกิดจากศรัทธา
นี่ก็แม่นมาอยู่ในนี้ก็
ที่เราทำนุบำรุงนั่นแหละ นั่นบุญ ที่เราทนุบำรุงมันไม่หายไปไหน มันก็ไหลลงสู่ใจของเราเกิดความทุกข์ขึ้นมาเกิดเจ็บเกิดปวดขึ้นมา
เรือนเก่าเพิ่นเคยอยู่
แล้วจึงให้สำรวมกาย สำรวมวาจาที่ประสงค์
แม่นยายเฒ่าก็มาอยู่ทางนี้
สำรวมใจให้นิ่งอยู่รู้อยู่เหมือนกันทุกคน
จ้ะ
แม่นอยู่ดอกแต่ว่าอันยากอยู่
มาพูดขึ้นมานิ่งรู้
นอนเปิดน่ะแม่นอยู่ดอก
มีสติสัมปชัญ
แม่น
เพราะว่าเจ้าของเงิน
ญะ
บ่
อีหลีแล้ว
รู้ยิ่งอยู่ในใจของท่าน
ผัว
รู้ตัวว่าดี
เว้าพื้นอั่นมาลามผัว
แล้วชั่วก็สนอง พระอริยะทั้งหลายพอหมดจิตใจท่านจะเข้าสู่ความรู้ตัว มันมีความรู้เห็นอะไรข้างนอกมันเห็นว่ามันไม่ใช่ของจิตของเจ้าของ จิตของเจ้าของกับความดีไหม อยากให้คนอื่นเขาดีเราดีหรือยัง อยากให้คนอื่นเขาบริสุทธิ์กายวาจาใจเราบริสุทธิ์หรือยังเรารู้ ถ้ายังไม่บริสุทธิ์ก็ละ ถ้าเราเห็นความคิดของเราไปปรุงแต่งอดีตอนาคตละสิ่งที่ไม่ดีพระเจ้าก็เป็นละชั่วมีกายวาจาใจ ดีเป็นถ้ามองเห็นอะไรเมื่อไหร่ใจ ต้องตั้งสติ ละชั่วยังไม่พอต้องทำดี ทำอะไรให้ถูกทำตาเราดีทำวาจาเราดีเราพูด ดีด้วยจริงด้วยให้เป็นประโยชน์ด้วยสองอย่าง ดีแต่ยังไม่เป็นยังไม่มีประโยชน์อะไรต้องรีบนะ ดีถูกความเป็นจริงและจะมีประโยชน์แก่ผู้ฟังที่ใช่ ถ้าจริงมันเป็นทรัพย์เหมือนกับธนทรัพย์ ธนทรัพย์ก็เป็น
เอาบุญฝากนะคะ สวัสดีค่ะ
ชีวิตของเราไม่จำเป็นต้อง